นี่เราก็เข้าถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้ว
มีใครจะ request สักเพลงหนึ่งไหมคะ
เออเออ
วันกุมพีจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่งคนหนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา วันหนึ่ง someday สารวันจระเข้เล่นตะเกน้ำมา
ร้องอะไรอ่ะ
อาเจอ ดีใจดำผุดดำว่ายตอนไปตอนมาอะชาละวันดีใจดำผุดดำว่ายตอนไปตอนมาอะตอนเข้าไปก็เจอ ตอนเข้าไปก็เจอ ชาละวันคอเอียงกับถ้ำทารา ถ้ำทองชาละวันติดแอร์ออดิชั่นจากอเมริกา ตู้เย็นวิดีโอเอาไว้ดูโชว์ในยามชราเลี้ยง เลี้ยง แล้ว ดันแล้วมาดันตีหนึ่งตี เฮ้เฮ้
ดันละมาดันเปีย ตั้งแต่ร้องมาทั้งหมดเพลงนี้สนุกที่สุดเลย ใช่ไหม ใช่ไหม
เรื่องของเพลงไม่ใช่ปัญหาของเราเลย
อ่า
เราพูดเลยเรื่องคีย์เป็นปัญหานิดหน่อย เอาอีกอ่ะเพลงอะไร ชื่อยังแจ๋วได้ไหมคะ
เดี๋ยวเต้นให้
พอสักอายุควันตาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบ โอ้ยน้องอายุ30ดู มันจะตีกันไหมวะเนี่ย ยังแต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียเธออยู่ของนู้น ฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว โชใครจะเชื่อว่าพี่อายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนน่าดู มะพร้าวเนื้อแต่ละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30เขาไม่เก็บซองหยิบ30ดูสิยังสวย
เป็นอีกหนึ่งเพลงที่สนุกมากๆอีกแล้ว
วันหลังไม่ต้องซ้อมไหม
ได้
แล้วเราก็แบบ ขอเพลงแล้วก็เล่น
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เอามีอีกเพลงไหม โอ้ยอยากให้เราเก็บตังค์ไว้กินขนมเถอะ ฮะ20อะเก็บไว้เถอะจริงๆขออะไรอีกอะ โอ้โห อ๋อเอาให้จริงใช่ไหม ค่ะ
อ่านเฮ้ย
เฮ้ยมันฉีกได้เราเคยอ่านมาเขาบอกว่าเนี่ยถ้าแบงค์เนี่ยถ้าฉีกครึ่งหนึ่งพอดีจริงๆจริงๆมันจะมีแบบว่าเสียหายเท่าไหร่มันจะเหลือมูลค่าเท่าไหร่
ไม่ใช่ละ ไปแลกแบงค์500เดี๋ยวหาแบงค์ เธอ ไป
ฝากไว้ใครดีอะ เอ้ยหน้าตาไม่น่าไว้ใจแต่ละคน
เก็บดีๆเก็บ
อ๋อมันมีตรงนี้มีตรงนี้อ้าว
ไม่มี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 
ไม่มีไม่มีจริงไม่มีจริง ไม่มีอ่ะ พี่แปมฝากหน่อย เอาขอเสียงปรบมือให้อาแปมหน่อยค่ะ แม่อยากจะมาเล่นเสียงอีสานนะเนี่ย
ตีกัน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 สอง
นะคะพี่
ตี
ต้องเล่าเรื่องอะไรขอเล่าเรื่องพี่อาแปมก่อนว่าทำไมอยู่เขาฮอต
ได้ได้ได้ อ่า
คือพี่อาแปมปอมแปมของเราเนี่ยไปทริปอโลฮาของเรา
แฟ อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีใครสนใจอีกเลย นะฮะ พี่แปมไปไหนก็ตามไป
แบบน่ารัก
น้ำก็อยู่ตรงนั้นไป จ้ะ
เรื่องของน้ำด้วยอ่ะ ตายแล้ว
นะฝั่งนู้นอยากคุยด้วยเริ่มขยับเข้ามาแล้วใช่
มาคุยด้วยกันคุยด้วยกันคุยด้วยกัน
คุยกันคุยกันคุยกันให้อีกเพลงหนึ่งให้อีกเพลงหนึ่ง อะไรฮุก อะไรพี่ฮุก
พี่ฮุกน่าจะเมาแล้ว
เมื่อกี้บอกขอเพลงหนึ่ง
อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรคะ วันนี้มีใครมาครั้งแรกไหมคะ เขาเรียกว่า หน้าบักโบอะค่ะ
มีใครมาครั้งแรกไหม
โบราณมาก
มาจริงๆครั้งแรก
มอครั้งแรกนะ โอ้ไม่ถามแล้วช่าง
ใช่แล้ว เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถาม
ไอคนมาครั้งแรกก็เสนอตัวหน่อยค่ะแหมให้คนข้างๆชี้อยู่ได้
ไหนใครมาครั้งแรกนะคะ โอ้ย ไม่ใช่
ในเมื่อเรื่องแค่นี้เธอยังหลอกเราเลยแล้วที่เธอบอกว่าเธอรักเราอ่ะเราจะเชื่อได้ยังไง อย่าปล่อยให้เราง่วงหลังเวที ไม่ถูกจังหวะไม่ต้องเอาใหม่หนึ่งสองสาม เฮ้ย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  รอแป๊บหนึ่งเราค่อยเล่นจังหวะเป็นเรื่องสำคัญ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
นัดกันก่อนเอาใหม่ เดี๋ยวให้เขาพูดใจก่อนวันหลังอะจังหวะค่อยๆเล่นมันเป็นจังหวะเป็นเรื่องสำคัญ
โอเค นับไม่ถูกเลย
อ่ะ3 4เฮ้ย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 
เราพูดตอนไหนนะ
ฮะ
เราพูดตอนไหนนะ
เราพูด อันนี้ หิวน้ำเหรอ หิวน้ำไหม
เราลองใจไปงั้นแหละ
อ๋อเหรอ
เราลองใจ
เฮ้ย อะไรอีก เอามีอีกขอได้อีกเพลงหนึ่งพี่ฮุกไม่อาปากแล้วพี่ฮุกไม่พูดอะไรแล้วนะคะได้อีกเพลงหนึ่งนะคะ มีใครอยากได้เพลงอะไรอีกไหมคะ ไม่เอา โซกระปิบกระปอย ไม่เบื่อหรอ เอาเพลงที่แบบเฮ้ยวัดความสามารถเราหน่อยดิ ผู้ชายในฝันเราเคยร้องแล้วแต่ไหนจะเอาหรอ ฮะเอาตรงนี้เกะกะมากเลย กรุณารวมกลุ่มกันแล้วพูดคำหนึ่งนะคะ อะไรหอยนะ อ๋อลงพัดตึง พี่เล่นได้เปล่าเล่นไม่ได้ โอ้ยอย่าเลย เครียดมากเพลงนี้ใครมาว่าฉันเพี้ยนภาษาอีสานฉันโกรธมาก เออ
รอจังหวะ
จังหวะ ใจวะ
เยี่ยมมากขอเพลงให้ตัวเองร้องกันเองเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชอบ
สนุกไหม อันนี้ก็คือยกเลิกแล้วไม่เหลือเพลงหนึ่งแล้วนะ
เอ้า
เอา เพลงอะไรเพลงอะไร
เมื่อกี้ sound check
Hey girl เปิดใน YouTube นะคะ
สงสาร
วีคที่6
Play Girl เหรอ
คือวีคที่1ค่ะ กินข้าวเนาะ เก็บไว้กินข้าวเนาะจริงๆ คือจริงๆก็รู้สึกดีใจที่พี่ให้ติปหนูแต่หนูว่า20 บาทก็กินข้าวดีกว่า ฮะเอ็มอยากร้องเพลงอะไร
ไม่มี
เอ้า อยากฟังเอ็มร้องเพลงอะไรดีกว่าหนูร้องมา2 เพลงแล้ว ฮะ